สิบอันดับประเทศที่ชื่นชอบการนวดไทยมากที่สุด เวลาเหนื่อยล้า ปวดเมื่อย ร่างกายแหลกสลาย รู้ไหมว่าคนทั้งโลกหายด้วยนวดไทย ใช่ค่ะ นวดไทย ศิลปะการบีบ ดัด ดึง ที่ไม่ได้มาเล่น ๆ เพราะนี่คือภูมิปัญญาไทยที่โด่งดังไปไกลทั่วโลก แต่เดี๋ยวนะ เคยนึกไหมคะว่าทำไมฝรั่ง ญี่ปุ่น แขก ฝรั่งเศส อเมริกัน จีน เกาหลี ถึงติดใจการนวดไทยกันนักหนา บางคนบินข้ามทวีปเพื่อมานอนเหยียดให้สาวไทยดักตัว บางคนถึงขั้นเรียนวิชานวดกลับไปเปิดร้านในประเทศตัวเองเลยนะเธอ คำตอบคือ เพราะการนวดไทยไม่ได้แค่นวด แต่มันคือศาสตร์บำบัด บวกศิลปะความใส่ใจ บวกพลังมือของหมอนวดไทย วันนี้เราจะพาไปดูว่า สิบ อันดับประเทศไหนบ้างที่รักและชื่นชอบการนวดไทยมากที่สุดในโลก พร้อมแล้วขอหมอน ขอผ้าห่ม แล้วไปดูกันเลยว่า ใครกันบ้างที่ยอมโดนดัดตัวเพื่อความสุขความสบายกันบ้างนะ เริ่มจากอันดับที่ สิบ สหราชอาณาจักร อังกฤษ ประเทศที่ฝนตกบ่อย แต่คนอังกฤษไม่อยากนอนเหงา อยากนอนให้หมอไทยนวดดีกว่า ทำไมคนอังกฤษถึงชอบการนวดไทย เพราะชีวิตคนอังกฤษมันเครียดค่ะ รถติด ฝนตกทั้งปี งานก็ยุ่ง เจ้านายก็จุกจิก พอได้มานวดไทยบอกเลยว่ามันเหมือนปลดล็อกชีวิตเลย เขาชอบนวดไทยเพราะรู้สึกว่ามันได้ผลจริง โดยเฉพาะนวดแผนไทยที่มีการกดจุด ดัดเส้น ยืดกล้ามเนื้อ ไม่ใช่แค่นวดลูบๆเบาๆเหมือนบางแบบที่เคยเจอในยุโรป และคนอังกฤษสาย healthy เยอะมาก เขาเชื่อในแนวธรรมชาติบำบัด ไม่อยากพึ่งยา อยากพึ่งมือหมอนวดไทย ร้านนวดไทยในอังกฤษมีเยอะไหม บอกเลยว่าเยอะมาก โดยเฉพาะในลอนดอน มีร้านนวดไทยอยู่ตามถนนช้อปปิ้งใหญ่ๆ อย่างออกฟอร์ดสตรีท โซโฮ หรือ Nottingham Hill เดินไปเผลอๆ เจอป้าย Thai massage มากกว่าร้านปลาแอนชิปอีกนะ มีทั้งร้านเล็กๆ แบบอบอุ่น ไปจนถึงสปาหรูระดับ ห้า ดาวด้วยเลยนะ พนักงานส่วนใหญ่เป็นคนไทยแท้ๆ ที่จบจากวัดโพหรือเรียนหลักสูตรนวดมาโดยตรง คนอังกฤษบางคนถึงกับบินมาเมืองไทยเพื่อเรียนคอร์สนวด แล้วกลับไปเปิดร้านในประเทศตัวเองเลยนะเธอ บางร้านตกแต่งเป็นบ้านไทย มีเสียงน้ำไหล และมีเพลงบรรเลงขลุ่ยด้วยนะ คำพูดที่คนอังกฤษชอบพูดหลังนวดเสร็จคือ It feel like I have a new body and maybe I feel extra bones too. อันดับ เก้า ออสเตรเลีย ทำไมคนออสเตรเลียถึงชอบการนวดไทย เพราะวิถีชีวิตคนออสซี่ส่วนใหญ่คือ active ตื่นเช้าเล่นเซิร์ฟ เล่นฟิตเนส ปีนเขา ปั่นจักรยาน วิ่งเล่นกับจิงโจ้ อันนี้ล้อเล่น ทำให้กล้ามเนื้อพังและก็ต้องซ่อมด้วยมือหมอนวดไทย เขาชอบการนวดที่มีเทคนิคและได้ผลจริง ซึ่งนวดไทยมีทั้งกดจุด ดัดเส้น ดึงแขน ดึงขา แถมบางคนยังบอกว่า ดัดตัวเสร็จเหมือนได้ไปโยคะสามชั่วโมงในเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงที่ได้นวดไทย อีกอย่าง คนออสเตรเลียชอบอะไรที่เรียล และมีวัฒนธรรม การนวดไทยมันมีทั้งศาสตร์และศิลปะ แถมหลายคนยังอินกับวัดโพธิ์กับคำว่าพลังลมปราณด้วยนะ เวอร์นิดๆแต่เขาชอบจริงนะ ร้านนวดไทยในออสเตรเลียมีเยอะมาก โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆ อย่างซิดนีย์ เมลเบิร์น บริสเบน ร้านนวดไทยแทบจะอยู่ทุกย่าน ไม่ต่างจากร้านกาแฟเลยนะ ร้านเหล่านี้มักจะมีคนไทยเป็นเจ้าของ และจ้างหมอนวดจากไทยโดยตรง บางร้านตกแต่งแบบไทยแท้มีเสียงระฆัง มีรูปพระพุทธรูป มีปลาตะเพียนห้อยหน้าร้านด้วยนะ ร้านนวดไทยยังถูกมองว่าเป็นบริการสุขภาพในบางพื้นที่ คนมองว่าการมานวดไทยคือการดูแลสุขภาพ ไม่ใช่แค่ความฟินชั่วคราว คำพูดที่คนออสซี่ชอบพูดหลังนวดเสร็จคือ I feel like a jellyfish. No bones, just chill. มีหมอนวดไทยบางคนที่ออสเตรเลีย โด่งดังใน ติ๊กต็อก เพราะท่าดัดตัวสุดมหัศจรรย์ คนออสเตรเลียถึงกับบอกว่าเหมือนโดนหมอเทวดาจับเส้น ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย อันดับที่ แปด เยอรมนี เยอรมนีขึ้นชื่อเรื่องความแปะ แต่เรื่องความเมื่อยเขายอมให้หมอนวดไทยจัดระเบียบ ทำไมคนเยอรมันถึงชอบการนวดไทย เพราะวิถีชีวิตคนเยอรมันคือ จริงจังและจริงใจ ทำงานหนัก นั่งหน้าคอมทั้งวัน ขับรถยาวๆ กล้ามเนื้อตึงทั้งตัว แล้วก็พูดตรงๆว่า ฉันเมื่อย ขอคนไทยจัดการที การนวดไทยถูกมองว่ามีประสิทธิภาพสูง กดถูกจุด ดัดถูกเส้น เหมือนรถที่เข้าอู่แล้วปรับศูนย์ล้อใหม่ บางคนถึงก็บอกว่ามันคือการซ่อมร่างกายที่ดีที่สุดที่เคยเจอ ที่สำคัญ คนเยอรมันชอบอะไรที่มีภูมิปัญญา มีที่มาที่ไป ไม่ใช่แค่นวดนวดไปแบบมั่วๆ ร้านนวดไทยในเยอรมนีมีเยอะมาก โดยเฉพาะในเมืองใหญ่เช่น เบอร์ลิน มิวนิก แฟรงก์เฟิร์ต มีทั้งร้านเล็กๆที่เปิดโดยคนไทย และร้านสปาระดับพรีเมียม มีสมาคมนวดไทยในเยอรมนีจริงจังเลยนะ มีใบรับรองมาตรฐาน และบางร้านมีหมอนวดที่จบจากวัดโพหรือมีใบอนุญาตจากไทยด้วยนะ ลูกค้าส่วนใหญ่มานวดประจำเลย บางคนจองคิวไว้ล่วงหน้าเป็นเดือนๆ ไม่ใช่มานวดแค่เวลาปวดนะ คำพูดที่คนเยอรมันชอบพูดหลังนวดเสร็จคือ Ich bin wie neu geboren แปลว่า รู้สึกเหมือนเกิดใหม่เลย มีหมอนวดไทยบางคนในเยอรมนีได้รับฉายาว่า นางฟ้ามือเหล็ก เพราะกดเส้นที่หลัง แต่ทะลุถึงจิตวิญญาณ คนเยอรมันจริงจังขนาดที่ว่า หลังนวดเสร็จ จะขอชื่อท่า และอธิบายกล้ามเนื้อว่านวดตรงไหนถึงหายเมื่อย เป๊ะเวอร์ อันดับเจ็ดญี่ปุ่น ประเทศแห่งความเป๊ะ แต่เมื่อยแล้วต้องให้ไทยช่วยกู้หลัง ทำไมคนญี่ปุ่นถึงชอบการนวดไทย เพราะคนญี่ปุ่นมีไลฟ์สไตล์ที่เงียบ สุภาพ แต่โคตรเครียด ทำงานวันละ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง บางคนยืนทำงาน บางคนนั่งออฟฟิศนานจนหลังงอ แล้วแถมวัฒนธรรมเขาไม่ค่อยบ่น พอเมื่อยก็เก็บไว้ในใจ จนวันหนึ่งได้เจอหมอนวดไทยก็น้ำตาไหลเหมือนโดนปลอบใจทางร่างกาย เขาชอบการนวดไทยเพราะมันละเอียด ลึก และได้ผล ไม่ใช่แค่นวดแบบผิวเผิน แต่ถึงขั้นได้ยินเสียงกระดูกลั่น คนญี่ปุ่นเรียกการนวดไทยว่า ไทโคชิกิ มัสซาจิ ถือว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงของการคลายเส้นเลยละท่านเนี่ย วัฒนธรรมญี่ปุ่นยังให้ความเคารพในความชำนาญเฉพาะด้าน หมอนวดไทยที่เก่งๆ เขาจะนับถือแบบเซนเซเลยนะคะ ร้านนวดไทยในญี่ปุ่นมีเยอะมากโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆ เช่น โตเกียว โอซาก้า นาโกย่า มีทั้งร้านเล็กๆ แนวบ้านๆ ไปจนถึงร้านหรูในตึกไฮโซเลยนะ บางร้านถึงขั้นตกแต่งเป็นวัดไทยจำลอง มีพระพุทธรูป มีธูปหอม และมีเพลงบรรเลงขลุ่ยด้วยนะ เรียกว่าเข้าไปปุ๊บ ได้ feel เหมือนอยู่เมืองไทยทันที คนญี่ปุ่นบางคนหลงใหลมาก ถึงกับบินมาไทยเพื่อเรียนนวดจริงจัง แล้วกลับไปเปิดร้านในโตเกียวเลยนะเธอ คำพูดที่คนญี่ปุ่นชอบพูดหลังนวดเสร็จคือ すごい It's like heaven แปลว่า โคตรดี เหมือนขึ้นสวรรค์เลย คนญี่ปุ่นบางคนพอได้นวดไทยครั้งแรก ถึงกับจองคอร์สเหมาสิบครั้งล่วงหน้าแบบไม่ต่อราคาเลยจ้า บางร้านในญี่ปุ่นมีสมุดประจำตัวลูกค้า หมอนวดจะเขียนว่า วันนี้กดเส้นไหน บริเวณไหนยังตึง เหมือนหมอฟันเลยนะคะ อันดับที่หกเกาหลีใต้ หน้าโอปป้าอาจจะเป๊ะ แต่หลังเขาตึงนะแม่ นวดไทยช่วยได้ ทำไมคนเกาหลีถึงชอบการนวดไทย เพราะชีวิตคนเกาหลีเต็มไปด้วยดราม่าชีวิตจริง ทำงานหนัก วัฒนธรรมเคร่งเครียด แข่งขันสูง นั่งคร่อมทั้งวัน หลังคอ ไหล่ตึงยันกระดูกสันหลัง พอได้ลองนวดไทยเหมือนได้เจอความรักครั้งแรก การกดจุด ดัดเส้น ท่าหยุดกล้ามเนื้อแบบไทยถูกใจคนเกาหลีมาก โดยเฉพาะท่าดัดสะโพกไขว้ที่เขาเรียกว่าท่ายอดฮิตของหมอนวดไทย คนเกาหลีเริ่มรู้ว่านวดไทยไม่ใช่แค่สบาย แต่มันรักษาได้จริงนะ ทั้งออฟฟิศซินโดรม ปวดคอ ปวดหลัง เจอมือหมอนวดไทยเข้าไปก็จบ บางคนถึงกับบอกว่านวดไทยเหมือนยาสามัญประจำบ้าน แต่ใช้มือแทนยา แล้วร้านนวดไทยในเกาหลีมีเยอะไหม บอกเลยว่าเยอะพอกับร้านทำจมูก โดยเฉพาะในโซล ย่านฮงแด กังนัม อินซาดง และเมืองดง เดินไปแป๊บเดียว เจอป้ายไทยมัสซาคิมไปหมด ร้านนวดไทยส่วนใหญ่มีพนักงานไทยแท้ และตกแต่งแบบไทยจัดเต็ม ทั้งกลิ่นตะไคร้ เพลงบรรเลงเบาๆ และบางร้านมีน้ำตะไคร้เสิร์ฟด้วยนะ บางร้านถึงขั้นมีโปรแกรมนวดพิเศษสำหรับคนเกาหลี เช่น นวดหลังจากดื่มโซจู หรือนวดคลายเครียดจากงานออฟฟิศ คำพูดที่คนเกาหลีชอบพูดหลังนวดเสร็จคือ ว้า 이게 진짜 힐링이구나 แปลว่า ว้าว นี่แหละการเยียวยาของจริง มีคนเกาหลีบางคนพอได้นวดไทยครั้งแรก ถึงกับร้องบ้านแบบ แม่จ๋าทำไมเพิ่งเจอมันตอนนี้ มีดาราเกาหลีหลายคนบินมาไทยเพื่อมานวดแบบเงียบๆ เพราะอยากได้หมอนวดไทยที่แท้ทรู
ถัดไปอันดับ ห้า ฝรั่งเศส จากเมืองน้ำหอม สู่เมืองน้ำมันนวดหอมระเหยของไทย ทำไมคนฝรั่งเศสถึงชอบการนวดไทย เพราะชาวฝรั่งเศสขึ้นชื่อเรื่องเสพศิลป์รักสุนทรีและใส่ใจสุขภาพ ซึ่งการนวดไทยมันตอบโจทย์ครบ ทั้งเป็นศาสตร์โบราณ มีลีลาสวยงามแบบศิลปะการเคลื่อนไหว และช่วยให้กล้ามเนื้อที่เหนื่อยจากการเดินชมพิพิธภัณฑ์ได้พักสักที คนฝรั่งเศสจำนวนมาก อินกับวัฒนธรรมตะวันออก มองว่าการนวดไทยคือสมบัติล้ำค่าของเอเชีย ไม่ใช่แค่นวดให้สบาย แต่คือการบำบัดจิตใจด้วย บางคนบอกว่า นวดไทยไม่ใช่แค่เทคนิค แต่มันมีจิตวิญญาณของการสัมผัสอยู่ในนั้น โอ้ย ลึกซึ้งจนหมอนวดไทยอึ้งไปเลย ร้านนวดไทยในฝรั่งเศสมีเยอะมาก โดยเฉพาะในปารีส ลียง มาร์เซย์ มีตั้งแต่ร้านเล็กอบอุ่นไปจนถึงสปาหรูหราระดับโรงแรม ห้า ดาว มีสมาคมนวดไทยในฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการ และมีคนฝรั่งเศสหลายพันคนที่เคยมาเรียนนวดไทยที่เมืองไทย แล้วกลับไปเปิดร้านในบ้านเกิด ร้านนวดไทยในฝรั่งเศสมักจะใช้ชื่อแนวๆว่า นวดไทย Maison Thaï Art du Thé Thaïlandais ฟังดูมีคลาสสุดๆ แต่หมอนวดไทยคือคนบ้านๆ จัดเต็มแรงแบบเดิมนะคะ คำพูดที่คนฝรั่งเศสมักพูดหลังนวดเสร็จคือ C'est divin ที่แปลว่าเหมือนขึ้นสวรรค์เลย แล้วก็ยิ้มหวานแบบ Parisian ใส่หมอนวดไทยทันที คนฝรั่งเศสชอบนวดน้ำมันเป็นพิเศษ โดยเฉพาะกลิ่นมะลิ กลิ่นตะไคร้ เพราะมัน exotic ดี มีคนบอกว่ากลิ่นทำให้นึกถึงเมืองไทยมากกว่าข้าวผัดเสียอีก บางร้านนวดไทยในฝรั่งเศส มีชาเขียวกับขนมไทยเสิร์ฟหลังนวด คนฝรั่งเศสที่เคยกินทองหยอดและถามว่า นี่คือมะม่วงใช่ไหม ฮาไปอีก อันดับสี่ จีน แผ่นดินใหญ่ คนเยอะความเมื่อยก็เลยเยอะตาม ถึงแม้จะมีนวดแผนจีน แต่คนจีนบางส่วนก็ชอบการนวดไทยนะคะ ทำไมคนจีนถึงชอบการนวดไทย เพราะชีวิตในจีนเร่งรีบและแข่งขันสูงมาก รถติด คนเยอะทำงานหนัก เทรนด์นวดเพื่ออยู่รอดจึงบูมมาก และคนจีนหลายคนพูดว่า นวดแผนจีนคือบำบัด แต่นวดไทยคือบรรลุที่สุดยอด คนจีนชอบนวดไทย เพราะมันทั้งหนักแน่นและละเอียดอ่อน ต่างจากการทุบหลังแรงๆแบบแผนจีน ที่บางทีก็แอบโหดเกินไปหน่อย หมอนวดไทยจะมีท่าดัดเส้นกดจุดยืดกล้ามเนื้อครบสูตร อีกอย่างคนจีนอินกับวัฒนธรรมไทย ทั้งอาหารไทย ละครไทย แล้วก็นวดไทยด้วย ถึงขั้นมีซีรีส์จีนที่มีฉากพระเอกไปโดนนวดไทยในพัทยาเลยนะ และร้านนวดไทยในจีนมีเยอะไหม ตอบเลยว่าเยอะขึ้นมากในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างเซี่ยงไฮ้ กวางโจว ปักกิ่ง เฉิงตู ร้านนวดไทยแท้ๆที่มีหมอนวดไทยจากไทยประจำอยู่ก็ไม่น้อย บางร้านแต่งแบบวัดไทยย่อส่วน มีเสียงระฆัง มีพระพุทธรูป มีภาพไทยโบราณ คนจีนเข้าไปแล้ว feel เหมือนบินมาไทยโดยไม่ต้องขึ้นบิน ลูกค้าชาวจีนที่มานวดไทยส่วนใหญ่มาจากสองสาย สายทำงานหนักต้องการแก้ออฟฟิศซินโดรม สายนักท่องเที่ยวเคยมาเที่ยวไทยแล้วแบบติดใจ กลับไปตามหาที่บ้านตัวเอง คำพูดที่คนจีนมักพูดหลังนวดเสร็จคือ 太舒服了就像新身体一样 ที่แปลว่า สบายมาก เหมือนร่างกายใหม่เลย นักท่องเที่ยวจีนจำนวนมากบินมาไทยแค่เพื่อกิน เพื่อช็อป และเพื่อนวด พัทยา เชียงใหม่ กรุงเทพ มีร้านนวดไทยที่มีเมนูภาษาจีนโดยเฉพาะนะ ต่อไปอันดับที่สาม สหรัฐอเมริกา ดินแดนแห่งเสรีภาพ แต่หลังตึงทุกคนต้องพึ่งมือหมอนวดไทยแบบไม่ผ่าน เอฟ ดี เอ ทำไมคนอเมริกันถึงชอบการนวดไทย เพราะชีวิตคนอเมริกันคือการนั่งทำงาน ขับรถเครียดกับการทำงาน สะสมความเมื่อยมาหลายปี พอได้นวดไทยเข้าไปครั้งเดียวถึงกับร้องว่า Oh my God, who needs a chiropractor when you have this? การนวดไทยโด่งดังในอเมริกามานานแล้ว เพราะไม่ใช่แค่นวดคลายเส้น แต่มันคือการรีเซ็ตร่างกาย บางคนถึงกับบอกว่าเหมือนถูกถอดประกอบใหม่ คนอเมริกันชอบอะไรที่มีเรื่องราว มีวัฒนธรรม นวดไทยไม่ได้มีแค่ท่าโยคะบิดตัว แต่ยังแฝงด้วยศาสตร์จากวัดโพธิ์ สมุนไพรไทย และพลังลมปราณ เขาเชื่อจริงจังนะ แล้วร้านนวดไทยในอเมริกามีเยอะไหม เยอะมาก โดยเฉพาะในรัฐยอดฮิตอย่างแคลิฟอร์เนีย นิวยอร์ก เท็กซัส ฟลอริดา มีร้านนวดไทยกว่า หนึ่งพัน แห่งทั่วอเมริกา บางร้านเปิดมา สิบถึงยี่สิบ ปีแล้ว แล้วยังแน่นลูกค้าทุกวัน มีโรงเรียนสอนนวดไทยในอเมริกาโดยเฉพาะนะ แถมบางแห่งได้รับใบรองรับจากกระทรวงสาธารณสุขไทยด้วย คือจริงจังเกินเบอร์มาก ลูกค้าระดับฮอลลีวูดอย่างดารา นักร้อง เซเลบ หลายคนก็มีหมอนวดไทยประจำตัว คำพูดที่คนอเมริกันพูดหลังนวดเสร็จคือ I can move again. Is this magic or Thailand? ฉันขยับได้อีกครั้ง นี่คือเวทมนต์หรือสมุนไพรเนี่ย มีหมอนวดไทยใน แอล เอ ที่ดังบางคนถึงขั้นมีคนจองคิวล่วงหน้า หก เดือน ฝีมือระดับเทพ เพราะดาราระดับ A-list แนะนำกันปากต่อปาก บางร้านในอเมริกาแอบมีเมนูนวดปราบผีออฟฟิศซินโดรม เป็นท่าพิเศษที่ดัดแล้วยินเสียงเกรก จนลูกค้าร้องฮัลเลลูยา บ้าไปแล้ว อันดับที่สองได้แก่ สิงคโปร์ ประเทศเล็กกว่ากรุงเทพ แต่ความเมื่อยใหญ่ระดับประเทศ จนต้องให้หมอนวดไทยมายึดครองเกาะ ทำไมคนสิงคโปร์ถึงชอบการนวดไทย เพราะชีวิตในสิงคโปร์คือเร่งรีบ เครียดและแพง เดินเร็วพูดเร็วทำงานเร็ว แต่หลังโคตรตึง คนสิงคโปร์เลยมองการนวดไทยเป็นทางลัดสู่สวรรค์ คนสิงคโปร์รักการดูแลสุขภาพ แต่ไม่ใช่แบบสปาน้ำหอมเบาๆ เขาต้องการนวดไทยแบบดัดเส้นสะใจ ชอบที่มันรู้สึกคุ้มค่าและเห็นผลจริง วัฒนธรรมไทยเป็นที่ชื่นชมในสิงคโปร์ โดยเฉพาะเรื่องการแพทย์แผนไทย สมุนไพร และศาสตร์โบราณ พอนวดแล้วดีจริง คนก็แห่แชร์กันแบบไวรัล ร้านนวดไทยในสิงคโปร์มีเยอะมาก เดินไปย่านไหนก็เจอ โดยเฉพาะแถวออเชิร์ด บูกิส ไชน่าทาวน์ ลินเดนไทยแลนด์ โกลเด้นไมล์ ร้านนวดไทยในสิงคโปร์มักจะใช้ชื่อไทยๆแบบบ้านสุขใจ สบายดีสปา วัดโพสอง อะไรแบบนี้ แค่ชื่อก็บอกเลยว่านวดเสร็จแล้วไปทำบุญต่อ ลูกค้าประจำมีทั้งคนสิงคโปร์ ชาวต่างชาติที่ทำงานในสิงคโปร์ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาแล้วอยากจะลองของจริง คำพูดของคนสิงคโปร์หลังนวดเสร็จคือ ว้า this one better than medicine เลย ว้า อันนี้ดีกว่ายาอีกนะ มีหมอนวดไทยบางคนในสิงคโปร์ดังขนาดที่คนจองล่วงหน้าเป็นสัปดาห์ แล้วโพสต์รีวิวใน Facebook เป็นกลอน เช่น มานวดที่นี่สุขีเหลือเกิน มือไม่ธรรมดา ปราบเส้นกระจาย คนสิงคโปร์บางคนพอปวดหลังถึงกับบินไปไทยพะ เพราะนวดที่ไทย original กว่า ถูกกว่า แล้วนวดเสร็จได้กินข้าวเหนียวมะม่วงด้วย อยากนวดหรืออยากกินตอบมาซะดีๆ และอันดับที่หนึ่งได้แก่ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ยู เอ อี ประเทศที่ร้อนทะลุ สี่สิบ องศา แต่ความนิยมในการนวดไทยแรงยิ่งกว่าแดดดูไบ ทำไมคนใน ยู เอ อี ถึงชอบการนวดไทย เพราะชีวิตที่ดูหรูหราเท่ากับความเมื่อยระดับ วี ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐี คนทำงานหรือสาวไฮโซ ใช้ชีวิตในเมืองหรูอย่างดูไบ ต้องเจอทั้งความเครียดจากงาน บริหารธุรกิจ นั่งรถซุปเปอร์คาร์ไปประชุม กลับบ้านมา ขอบอกเลยว่าเส้นยึดทั้งร่าง แล้วการนวดไทยมันตอบโจทย์ ไม่ใช่แค่นวดเพื่อผ่อนคลายเฉยๆ แต่เป็นศาสตร์บำบัดที่ทรงพลัง คนที่นี่เลยมองว่านวดไทยคือลงทุนเพื่อสุขภาพที่แท้ทรู คน ยู เอ อี ให้คุณค่าเรื่องสุขภาพแบบองค์รวม พอเจอกับศาสตร์แผนไทยที่ใช้ทั้งมือ เส้นและสมุนไพร ถึงกับยกมือเปทิปแบบไม่อั้น แล้วร้านนวดไทยใน ยู เอ อี มีเยอะไหม ตอบเลยว่าเยอะมาก โดยเฉพาะในดูไบ อาบูดาบี ชาจา มีร้านนวดไทยแท้ๆ เปิดถูกต้องตามกฎหมายจำนวนมาก บางแห่งมีหมอนวดไทยบินตรงจากกรุงเทพ พร้อมใบรับรองครบ มีทั้งร้านนวดไทยแบบบ้านๆ ไปจนถึงหรูระดับโรงแรมห้าดาว เช่น ไทย Heritage Spa บานไทยมัสซาจ หรือรารินจินดาดูไบ ซึ่งลูกค้าไม่ใช่แค่คน ยู เอ อี นะคะ ชาวต่างชาติที่ทำงานในดูไบก็นิยมสุดๆ คำพูดที่เจอบ่อยในดูไบหลังนวดเสร็จคือ This is better than gold อันนี้ดีกว่าทองอีกนะ หมอนวดไทยบางคนในดูไบมีรายได้สูงถึงหลักแสนต่อเดือน เพราะลูกค้าทิปเยอะแล้วก็นวดทุกวันแบบไม่ว่างสักวัน คนดูไบบางคนได้นวดแล้วชอบขึ้นมา ถึงกับบินมาไทยปีละสองถึงสามครั้ง เพื่อมาเรียนนวดเอง กลับไปเปิดร้านเองในมอใหญ่ใจกลางเมืองอีกต่างหาก ร้านนวดไทยบางแห่งในดูไบมีแพ็กเกจนวดบวก ชาไทย บวกข้าวเหนียวมะม่วง คือพยายามสร้างบรรยากาศเหมือนอยู่ทองหล่อกันเลยทีเดียว ทำไม ยู เอ อี ถึงคว้าอันดับหนึ่ง เพราะเป็นประเทศที่ทั้งเปย์เก่ง เปิดใจ และจริงจังกับสุขภาพ บวกกับการตลาดและความนิยมในวัฒนธรรมไทยที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ร้านนวดไทยจึงไม่ใช่แค่ธุรกิจทางเลือก แต่กลายเป็นไลฟ์สไตล์ประจำชาติไปแล้ว
และนั่นก็คือ สิบ อันดับประเทศที่หลงรักการนวดไทย ศิลปะแห่งการคลายเส้นที่ไม่ใช่แค่กดให้เมื่อย แต่กดแล้วหาย เครียดแล้วโล่ง นวดแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันดีขึ้นได้โดยไม่ต้องพึ่งยา แค่พึ่งหมอนวดไทย จะเห็นว่าทั้งโลกไม่ว่าจะฝนตกแบบอังกฤษ ร้อนแบบดูไบ หรือไฮเทคแบบญี่ปุ่น ก็ยังแพ้ให้กับเสน่ห์ปลายศอกของหมอนวดไทย เพราะนวดไทยไม่ใช่แค่บริการ แต่มันคือวัฒนธรรมที่ทั้งโลกให้การยอมรับ และยังทำให้คนไทยสร้างอาชีพไปไกลระดับอินเตอร์ และเพื่อนๆล่ะ เคยนวดไทยที่ประเทศไหนกันมาบ้าง หรือมีประสบการณ์นวดสุดฮาในต่างแดนบ้างไหม คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันหน่อย หรือถ้าใครกำลังเปิดร้านนวดไทยในต่างประเทศ ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะคุณคือทูตแห่งความฟินที่แท้ทรู ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Top สิบ ห้าห้า แล้วเจอกันคลิปหน้ากับการจัดอันดับสุดป่วนสุดปัง สวัสดีค่ะ